สวัสดีครับ พอดีผมไปสมัครShopee Affiliate นะครับ มาก็เลย ว่าอยากมาลอง ซึ่งผมก็ได้เครื่องมือมานำล่ะ ก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นเดียวกันบ่บุนะครับ แต่ว่ามันก็บอกว่าให้สร้างรายได้ได้ก็เกี่ยวกับโฆษณาที่ได้รับสปอนเซอร์นะ มันก็ได้เครื่องมือตัวนี้มานำ หรือว่าผมใช้ถูกประเภทบ่ ก็บ่รู้คือกันล่ะครับ บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าก็เลยอยากมาลองวิชานำเบิ่ง แต่ว่าก็เลยหยิบเครื่องมือที่มันใกล้ตัวที่เจ้าของได้เอามาซื้อมาใช้แล้วนะครับ ว่ามันนั่นมีหยังแหน่ ก็คือผมสายตายาวนะครับ ก็บ่ได้รู้ว่าด้วยอายุหรือว่าด้วยเบาหวานก็บ่รู้คือกันนะครับ มันก็ยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ จำเป็นต้องใส่แว่น เวลาเบิ่งคอมก็ใช้เบอร์ 1.5 นะครับ แต่ว่าคันเวลาซ่อมของหรือว่าเบิ่งโทรศัพท์จั่งซี้ก็สิเป็นเบอร์ 2.75 นะครับ มันก็ความหนาก็ต่างกัน แต่ก่อนก็บ่ใส่บ้างบ่ใส่บ้างนะครับ แต่ว่าหลังๆนี่ก็คือจำเป็นต้องใส่แล้วนะครับ มันก็สิมีปัญหานะครับ คือว่าการที่เราจ้องจอคอมนานๆ หรือว่าจอโทรศัพท์โดนๆจั่งซี้นะครับ ลำพังแว่นขยายทั่วไป แว่นสายตายาวทั่วไป มันก็สิมีผลเสียระยะยาวกับสายตาเรานะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมขยับเบอร์ไปเรื่อยเด้นะครับ แต่ก่อน 0.5 มาเป็น 1.0 1.5 ตอนนี้เป็น 1.75 แล้ว ก็เลย เรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือการเบิ่งคอมก็ส่วนหนึ่งนะครับ คือเวลาขับรถก็ส่วนหนึ่ง เพราะว่าตอนไปขับรถจั่งซี้ผมไป รถมันก็บ่มีกระจกกันแสงกันหยังเนาะ ก็รู้สึกว่าแสบตา น้ำตาไหลเลยล่ะบางที ก็เลยพยายามหาซื้อแว่นมานะครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือมันเป็นแว่นธรรมดา แว่นสายตายาวธรรมดานะครับ เป็น 1.5 ธรรมดา ก็มีคนถามนะครับ พ่อใหญ่เจ้าใส่แว่นแล้วมันคือครูคือหมอไปแท้ มันก็บ่แม่นจักสิว่าจั่งใดเนาะครับ เหตุผลเดียวของการใส่แว่นก็คือแนมบ่เห็นนะครับ มันก็เป็นความจำเป็น มันเคียงนะครับ เคียงสิตาย เวลาเหงื่อออกมันก็ติดตามหมู่นี้ครับ เราแนมบ่เห็นมันน่ารำคาญนะครับ แต่ว่าคันเราบ่ใส่มันก็เป็นวินๆนะครับ ย่างไป เคลื่อนหน้าเคลื่อนหลังสิมันวินนะครับ ก็เลยต้องใส่ ก็แนมตัวหนังสือบ่เห็นนำหรอก ที่ผมสั่งมาครับ จริงๆผมก็บ่ได้สั่งมาจากช็อปไอ้แอปตัวนี้เด้ แอปตัวที่ผมผูกนะครับ ผมก็ เพราะว่าแอปตัวไอ้ผมไปผูกบัตรเครดิตกับอีกแอปหนึ่งก็เลย ผมส่วนมากผมก็ได้ใส่แต่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมสิมาเอามาแปะลิงก์ มันก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ แต่ว่าบังเอิญผมก็มีส่วน ผมก็ได้ซื้อมาใส่ก็เลยเอามารีวิวให้เบิ่ง เพื่อที่ต้องการสิแปะลิงก์ อันนี้ก็เป็นแว่นความยาวของสายตาขนาด 1.5 คือกันนะครับ แต่ว่าเลนส์มันสิเป็นสีชานะครับ เพราะว่ามันสิช่วยตัดแสงให้เฮานะครับ เวลาเราเบิ่งแสง มันก็สิออกดูมืดจักหน่อยนะครับ เบิ่งมืดๆจักหน่อยอยู่ แต่ว่ามันก็ช่วยถนอมสายตา ยืดอายุของสายตาเราไปได้ ก็เลยนำมารีวิวนะครับ ก็เป็นรีวิวตัวแรกของสินค้าที่ผมจะเอามาแปะลิงก์นั่นแหละ ก็ทดลองเบิ่งนะครับเนาะ ส่วนมันอันใดที่พอมันเกิดรายได้ได้ก็อย่าว่ากันเถาะว่าเนื้อหาจักแม่นหยัง เพราะว่า แต่ว่ามันก็คือเจตนาคือผมสิแปะลิงก์นะครับ ก็เลยเอาแว่นตัวนี้ที่ผมซื้อมา มารีวิวนะครับ ก็เลยมาโพสต์ให้เบิ่ง